Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ คันนี้นะครับ ทะยานต่อให้โลกตาม ทางลุยไม่เคยพลาด ทางเรียบต้องบอกยกนิ้วให้ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ไหน อย่าลืมตามติดไปกับรายการครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมขุมพลังของ New ISUZU V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Magic Eye กันสำหรับเครื่องยนต์ Isuzu สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ รุ่น สี่ เจ ศูนย์ สาม ที ซี เอ็กซ์ พร้อมระบบเทอร์โบแปรผัน แรงจัดตั้งแต่รอบต่ำ ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ทนทานและประหยัดน้ำมัน ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ถ่ายทอดจังหวะการเปลี่ยนเกียร์แบบนุ่มนวลและราบรื่น โหมดการขับขี่แบบสปอร์ต Revtronic นะครับ สามารถเลือกเปลี่ยนเกียร์ได้แบบเกียร์ธรรมดาอย่างแม่นยำ และตอบสนองได้รวดเร็ว ระบบ Terrain Command นะครับทำงานได้อย่างฉับไวแม่นยำ สวิตช์เปลี่ยนการขับเคลื่อนจาก สอง ล้อเป็น สี่ ล้อนะครับ เลือกการใช้งานให้เหมาะกับทุกสภาพถนนทั้ง ทู High โฟร์ High และ โฟร์ Low และคันนี้นะครับยังสามารถลุยน้ำได้สูงสุดถึง แปดร้อย มิลลิเมตร สำหรับการได้ขับเจ้า New ISUZU V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Magic Eye คันนี้ วันนี้ผมก็ต้องขอเดินทางไปวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับ หรือที่เราเรียกกันย่อๆว่าวัดโสธร เป็นหนึ่งในวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองมานาน และหลายคนเนี่ยคงเคยได้ยินเรื่องราวของหลวงพ่อโสธรหรือหลวงพ่อพุทธโสธรควบคู่กัน เป็นที่เลื่องลือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ผู้คนที่ไปกราบไหว้ครับล้วนสำเร็จสมหวังดั่งตั้งใจ วัดโสธรนะครับคาดว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แต่ก่อนใช้ชื่อว่าวัดหงส์เพราะมีเสาหงส์อยู่ในวัดเป็นเสาสูงมียอดตัวหงส์อยู่บนปลายเสา ต่อมาหงส์บนยอดเสาหักตกลงมาเหลือแต่เสา และมีผู้เอาธงขึ้นไปแขวนแทน จึงได้ชื่อว่าวัดเสาธง ครั้นเมื่อเสาธงหักเป็นสองท่อนนะครับ จึงเรียกชื่อใหม่ว่าวัดเสาธงธร ส่วนชื่อวัดโสธรอันมีความหมายว่าบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์เรียกตามพระนามของพุทธโสธรหรือหลวงพ่อโสธรพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งได้มาประดิษฐานในวัดนี้นั่นเองสำหรับหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับได้แสดงปาฏิหาริย์ลอยน้ำมา และมีผู้อัญเชิญมาประดิษฐานณวัดแห่งนี้ เป็นพระพุทธรูปหล่อสำริดปางสมาธิหน้าตักกว้างศอกเศษ มีรูปทรงสวยงามเป็นอย่างยิ่ง แต่ด้วยความสวยงามนั่นเองครับมีผู้เกรงว่าจะเป็นภัย จึงได้สร้างพระพุทธรูปปูนปั้นขึ้นมาที่มีขนาดใหญ่กว่า แล้วเอาองค์จริงของหลวงพ่อโสธรประดิษฐานไว้ข้างใน ไม่ให้ใครเห็นจนถึงทุกวันนี้